โอเคครับท่านผู้ชมครับ ก็ต้องกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับคือผมในรายการ PZG YouTuber นะครับผมตอนนี้เราอยู่กับเกม Roblox นะครับกับด่านที่ชื่อว่า Imposter นะครับเป็นด่าน เกมมันท่านผู้ชมน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับเป็นเกมที่มาจากโทรศัพท์มือถือนะฮะเป็นเกม เรียกง่ายคือเป็นเกมตอแหลนะครับผมเอ้ย ก็ตอนนี้ก็ ที่ผมกลับมา cast เกมเพราะว่าเกิดสถานการณ์โควิดกันอีกเช่นเคยนะฮะ เป็นอะไรที่ตูดมากๆอุ้ยชิบหายแล้วไฟดับ ก็กฎการเล่นก็ผมก็คงไม่ต้องอธิบายอะไรมากท่านผู้ชมน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะฮะซึ่งถ้าท่านผู้ชมถามว่าผมเก่งอังกฤษหรอ บอกเลยว่าไม่นะฮะความเก่งนี่ 0% นะครับผม ก็ ผมสามารถแปลอังกฤษได้ก็เพราะว่า Google Translate นะครับเป็นไง เป็นไง แถมยังเป็นการเรียนรู้มาในตัวเองนะฮะ เป็นไงกูนี่แม่งโคตรเทพไฟยังไม่เปิด นี่คือวิธีการเล่น Roblox ยังไงให้มีประโยชน์นะครับตอนนี้ผมจะไปซ่อมไฟนะฮะ ทำไมมันอยู่ไกลจังวะ เป็นไงการเล่นใน Roblox ก็เฟี้ยวตรงที่ว่ามันเป็น 3D นะฮะ เอ้า ยังไม่ทันทำห่าเลยโอเคครับไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมตามเมื่อกี้เราเป็นแค่ เป็นคนปกตินะฮะเรายังไม่เร้าใจพอนะฮะ เราต้องเป็นฆาตกรนะครับเราถึงจะเร้าใจนะฮะ ดูนะท่านผู้ชม การเล่นใน Roblox นี่เราต้องทำใจนิดนึงนะฮะเราอาจจะเจอเซิร์ฟที่แบบว่า ป่วยนะฮะก็คือ อยู่ๆแม่งก็โหวตกันนะแบบไม่พูดไม่จาโหวตแม่งเลยนะฮะ คือมันตูดมากกูเคยเจอเซิร์ฟอย่างนี้บ่อยมากนะฮะ นี่เราต้องเจอเซิร์ฟแบบพูดคุยนะฮะถึงแม้ว่าจะเป็นการพูดคุยแบบ grammar ไม่ค่อยถูกต้องสักเท่าไหร่นะฮะ พิมพ์พอเข้าใจเอานะฮะ อย่างที่ อุ๊ยท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมได้เป็นฆาตกร เอาละครับท่านผู้ชมผมจะพยายาม ตอแหลให้ดีที่สุดนะครับ ถ้าที่ผมจะทำได้นะฮะ ตอนนี้ก็โอ้โหเดินเป็นฝูง 3-4 คนอะไรวะเนี่ย โอ้โห5 คน 6 คนแล้ว เดินทำไมที่เดียวกัน โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมจะมุดท่อ จะได้ฆ่าคนแล้วรู้สึกดีจริง ไอ้สีแดงเดินไปทางนู้นนะ ไอ้สีดำครับ สีดำเดินคนเดียวอย่างนั้นเหรอ เดินคนเดียวอย่างนั้นเหรออุ้ยมีสีเขียวด้วย ไม่ได้ครับมีสีม่วงด้วยคนเยอะคนเยอะ กล้องวงจรปิดอยู่ไหนวะ มีคนอยู่แล้วฟึบ โอเค ตอนนี้เราต้องไปดูไปหากล้องวงจรปิดนะฮะ เผื่อมีคนแอบส่องอยู่นะอ้าววิ่งหนีทำไมวะ นี่ทำเป็นทำ quest เป็นไง โคตรเนียน อย่างนี้ใครเขาก็จับได้วะเนี่ย แม่งโคตรเก่ง IQ 2000 นะ โคตรเวอร์ เอ้ย สีม่วงวิ่งหนีผมฮะ เขาคิดว่าผมเป็นแน่เลยอ่ะ ไม่ใช่ ผมจะมาทำ quest ครับ นี่ เป็นไง เป็นไง โคตรเนียน เอาไอ้สีส้มสวัสดีเพื่อน เจ้ามาทำไม เอ้ย อย่าฆ่านะ อย่าฆ่า <laughs> เฮ้ย เอ้า เฮ้ย มันกดนี่เลยอ่ะ ชิบหายแล้ว แต่มันไม่มีคนปกติเห็นนะ มันจะใส่ร้ายผมไหมเนี่ย เพื่อนอย่าทรยศนะเพื่อน กูจะพิมพ์ว่าอะไรดี แล้วแม่งไม่ใช่ แม่งไม่พูดอังกฤษ อ๋อโอเค orange blue เอ้า <laughs> เอาละครับ ตอนนี้ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้สีส้มได้ทำการตอแหลนะฮะดำบอก สีดำบอกว่าเป็นสีแดงนะฮะ ส่วนสีเขียวบอกสีส้มนะฮะ ส่วนสีส้มบอกสีฟ้านะฮะ อะไรกันวะเนี่ย มั่วไปหมดเลยฮะ ตอนนี้กำลังวุ่นวายนะครับ กำลังมั่วกัน เอ้า สีดำบอกอะไรวะเนี่ย blue what อุ้ย วันนี้คุณ อารายา222โดนโหวตนะฮะ ซึ่งเขาเป็นคนธรรมดา <laughs> สีอะไรอะ สีอะไรโดนโหวตวะ สีส้ม นายทำดีมาก นายตอแหลเพียงแค่คำเดียวอ่ะ เพียงแค่คำว่า green เท่านั้น นายก็สามารถรอดพ้นได้แล้วอะ นายสุดยอด อุ้ย กำลังจะมุดท่อเลยอะ เราทำเป็นทำ quest นะ quest ของนี้มันก็จะทำแบบนานมากเลยนะ ผมก็ต้องยืนนานๆหน่อย โอเค อุ้ย มีคนกด กูฆ่าแม่งเลย ใครกดครับ Under Lokulu ชื่อแต่ละคน Under Lokului นะฮะ สีเขียวนะ ได้ประกาศได้จับ Orange I swear swear แปลว่าอะไร swear แปลว่าสาบานนะครับผม เป็นไง Google Translate ใช้งานได้นะครับ swear แปลว่าสาบานนะฮะ ผมสาบานว่า Orange ผมเป็นโปร what เกี่ยวเหี้ยอะไรเนี่ย ตอนนี้มีคนโหวต Orange กันเต็มเลยนะ ผมเอาเป็นว่าผมจะอยู่นิ่งๆแล้วนะ ผมจะไม่โหวต เฮ้ย ไม่ได้ดิ กูว่า ผมจะเป็นผู้ต้องสงสัยนะ อ้าว กูไม่น่าโหวตเลยใช่ไหม ผมไม่น่าโหวตเลยอะ เฮ้ยรู้สึกผิดว่ะ แม่งเพราะ อะไรรู้ไหมเพราะว่าผมโหวตปุ๊บผมเป็นคนที่3พอดีเลย โอ้ขอโทษนะนายเราจำเป็นว่ะ เราโดนสงสัย โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ผมจะหากล้องวงจรปิดนะฮะ อุ้ยโอ้โหวิ่ง3คน ผมจะยังไม่ฆ่านะผมจะไปดูกล้องวงจรปิด เพื่อความแน่ใจเราไม่ต้องรีบนะครับผม เกมนี้บอกเลยไม่มีเวลาจำกัดนะฮะเล่นได้ยาวๆนะครับผม ผมเล่นมาผมยังไม่เคยเห็นเวลาหมดเลยนะกล้องวงจรปิดอยู่ไหนวะ <coughs> เฮ้ยสวัสดีสีเขียว โอเคตอนนี้เราน่าจะเนียนมากแล้วนะเพราะว่าเราไม่เดินตามใครเลย เราไม่มุดท่อด้วยประเด็น เดินหากล้องอยู่นั่นแหละ นี่ทำไมเดินหนีเป็นไง IQ 3000 ไม่มีใครรู้หรอกว่าผมเป็น หา อยู่ไหนวะ เอ ท่านผู้ชมเริ่มเบื่อแล้วเห็นกูเดินทำอะไรก็ไม่รู้ เดินบ่น กล้องอยู่ไหนวะ อันนั้นใช่กล้องไหมอะ ชิบหายแล้วมีคนกด คิดว่าผมเป็นแน่เลยอะผมเดินไม่ยอมทำ quest อะ ไว้เอ้าสีแดงบอกสีขาว what the fuck เอ้ยดีดีดี <laughs> ไม่ต้องทำอะไรเลย <laughs> โคตร easy นี่ผมไม่ต้องทำอะไรเลยนะ อยู่ๆสีแดงก็บอกไว้นะฮะ อ๋อสีแดงบอกว่าสีขาวมันทำตัวน่าสงสัยนะฮะแล้วก็โดนโหวตเรียบร้อยเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลง เย่ ท่านผู้ชมดูเอาไว้นะวิธีการเป็นฆาตกรสุดเนียน คือไม่ต้องทำหาเหวอะไรเลยไม่ต้องเดินตามคนอื่นนะ เป็นไง IQ 3000 ผมล้อเล่นนะอย่าไปทำตามนะ เพราะจริงแล้วถ้าเราเล่นในมือถือเขาจะสงสัยว่าทำไมไม่ยอมเดินทำ quest ฮะ ทำไม นะครับ ตอนนี้ว่าผมพยายาม หากล้องวงจรมันอยู่หลืบไหนวะกล้องวงจรปิดเนี่ยฮะ กูเดินมาเป็น 2-3 ชาติเลยไม่เจอเข้าแม่งเลยอะ เฮ้ยท่านผู้ชมสีเขียวอาจจะไปเห็นก็เป็นได้ผมต้องรีบฆ่าแล้ว เมื่อกี้สีเขียวน่าจะเห็นนะ กูฆ่าแม่งเลย <laughs> มันต้องปิดปากก่อนชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วสีแดงสีแดงไอ้เหี้ย เดินมา เออสีแดงเดินหนีไปก่อน เฮ้ยสีดำสีดำ มันเข้าห้องนั้นไหมอะ จบเลยนะถ้ามันเข้าห้องนั้นอะ ฆ่าแม่ง <laughs> Easy แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกม Roblox Imposter นะครับ เกมการจำลองเป็นฆาตกรที่เงียบที่สุดในปัตตภีนะฮะ เป็นไง เป็นไง งงครับ งง ท่านผู้ชมงง ไง ท่านผู้ชม นี่คือวิธีการเล่นแบบ IQ 3000 นะครับ ท่านผู้ชมอย่าลืมที่จะใช้วิธีเล่นแบบผมนะ เพราะว่าวิธีเล่นแบบผมนั้นเป็นอะไรที่โคตรสุดยอดนะครับ การเล่นเป็นฆาตกรแล้วเงียบที่สุดนะฮะ <laughs> โคตรตูดนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับนะฮะบ๊ายบาย